เทศน์ในที่ประชุมพระวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี โดยท่านพระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน
มาเป็นกิริยา เกี่ยวกับธาตุขันธ์นี้ไม่ได้ นางพระพุทธเจ้าปรินิพพาน นิสาวกทั้งหลายให้นิพพานไปก็คือว่า เครื่องมือนั้นบรรลัย ใช้ได้เท่านั้น เมื่อถึงวาระแล้วก็ เป็นไปตามสภาพของมัน มีเป็นมาตั้งแต่กาลไหนๆ เป็นอยู่อย่างนี้ตลอด คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาจึงตีกรา แห่งความสัตย์ความจริงไว้ประจำโลก ทั้งสามนี้ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น จากสภาพทั้งสามนี้ หากจะพิจารณา ตามอรรถตามธรรมซึ่ง เวลานี้ธรรมก็กำลังมีอยู่ พระพุทธเจ้าได้ประกาศเอาไว้ เรียกว่าเป็นวาระที่หรือเป็นเวลาที่ศาสนายังมีอยู่ การชี้แจง บอกความสัตย์ความจริงตามสิ่งที่เป็นจริงทั้งหลายก็มีอยู่ ก็พอจะเข้าใจ ได้สำหรับผู้สนใจนำธรรมเข้ามาสอดส่อง แยกแยะคลี่คลายออกจะได้เห็นความจริงตามลำดับลำดาที่พระพุทธเจ้าประกาศไว้โดยไม่ต้องสงสัย นอกจากจะให้กิเลส เหยียบย่ำทำลายปิดหูปิดตาปิดจิตปิดใจ ไว้เสียอย่างเดียวเท่านั้นแม้จะสัมผัสสัมพันธ์อะไร โดนจนกระทั่งศีรษะแตก ขาหัก ถึงขนาดตายก็ไม่รู้ เพราะกิเลสไม่เคยจะทำผู้หนึ่งผู้ใดให้รู้ให้ฉลาดแหลมคม ให้ได้หลุดพ้นจากเงื้อมมือของมันไปได้เพราะมัน มีความ หวังอยู่อย่างนั้นตลอด อุบายวิธีทั้งปวงเพื่อความบีบ บังคับหรือหลอกลวงสัตว์ทั้งหลายให้อยู่ในเงื้อมมือของมันทั้งนั้นแล้วเหตุใดมันจะเปิดโอกาส หรือเปิดช่องเปิดทางให้บรรดาสัตว์ทั้งหลายได้ รู้เหตุรู้ผลรู้ความสัตย์ความจริง แล้วสลัดปัดสิ่งที่เกี่ยวข้องพัวพันคือมันเสียเองออกไปโดยอิสระ ของจิต ตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ นี่ไม่มี หากว่าเราทั้งหลายผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่สนใจในอรรถในธรรมนำเข้ามาแก้ไข จิตใจของตน แล้วจะไม่เห็นของจริงซึ่งเต็มซึ่งประกาศ กระเทือนอยู่ทั่วสรรพางร่างกายทั้งขันธ์ห้าและจิตใจเราไม่มีเวลาลดหย่อนผ่อนคลายลงไปบ้างเลย มีแต่ความจริงล้วนๆในธาตุในขันธ์อันนี้ ความจริงก็คือว่าทุกขสัจนั่นฟังสิ ก็คือความจริงอันหนึ่งสมุทัยสัจก็มีก็คือความจริงอันหนึ่ง ถ้ายกสัตว์ มรรคสัจขึ้นมา เพื่อสอดส่องมองสิ่งที่เป็นสัจจะด้วยกันทำไมจะไม่ ทะลุปุโปร่งออกไปถึง นิโรธสัจ คือความดับสนิทแห่งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เรา เขามีอยู่อย่างนี้นี่แหละเครื่องประกาศเครื่องยืนยัน พระพุทธเจ้าทั้งหลายว่ามีอยู่ ว่า พระพุทธเจ้านั้นจริงมีจริงสอนโลกจริงรู้จริงเห็นจริง สอนโลกทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ไปได้จริงโดยไม่ต้องสงสัยทุกๆพระองค์ท่านสอนแบบเดียวกัน เพราะสัจธรรมมีอยู่เอาธาตุเอาขันธ์เอาจิตใจนี้เป็นเครื่องประกาศยืนยันกันได้เลย ปฏิเสธกันไม่ได้เรื่องสัจธรรมที่เต็มอยู่ในขันธ์นี้ สัจธรรมนี้แลเป็นทางเดิน เพื่อความหลุดพ้น สัจธรรมนี้แลเป็นเครื่องยืนยันแห่งความจริงทั้งหลายและเครื่องยืนยันของผู้รู้รู้สัจธรรมนี้คือใคร ถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านจะเป็นใครเล่า รู้สัจธรรมซึ่งมีเต็มอยู่ภายในร่างกาย คือขันธ์ห้า กองรูปกองเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณด้วยสติปัญญาญาณทั้งหลาย นี่คือฝ่ายมรรค แยกแยะลงไปตรงนี้ทำไมจะไม่รู้ทำไมจะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เป็นของจริงมาดั้งเดิม นอกจากจะให้กิเลสเอาไปถลุงเสียอย่างเดียวเท่านั้น อาการทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้สัมผัสสัมพันธ์นี้ตั้งแต่กิเลสกอบโกยเอาเรื่อง ผลประโยชน์ของมันซะโดยถ่ายเดียว แล้วสุดท้ายก็มาทำลายตัวเองนั่นแหละไม่ได้ทำลายผู้หนึ่งผู้ใด ทำลายตนก่อนอื่นแล้วกระจายออกไปให้ เป็นความเสียหายแก่ผู้อื่นอยู่ด้วยด้วยความเห็นที่เป็นพิษเป็นภัยของตน เนี่ยกิเลสมันแหลมคมผมเคยสอนพวกท่านทั้งหลายไว้นานเท่าไหร่ ตั้งแต่ออกสังคมมานี่ได้สามสิบกว่าปีนี่แล้ว นี่ผมเคยได้พูดออกปากซะเลยก็ได้ ตั้งแต่เริ่มแรกในขั้นที่ได้เข้าใจในธรรม เบื้องต้น ตามความตะเกียกตะกายของตนที่เป็นมา ถามท่านเพ็งนี่แหละเป็นองค์แรกไม่ได้ถามผู้หนึ่งผู้ใด ที่อยู่ดอยธรรมเจดีย์ วัดดอยธรรมเจดีย์ นั่นว่า ท่านเพ่ง นี่จะเล่าอันหนึ่งให้ท่านฟังนะ ผมมาอยู่สถานที่นี้ นี่ก็เล่าความจริงออกมาเลย เป็นอย่างนั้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 น นี่จะไม่แจ้ง แต่เป็นเรื่องสัจธรรมส่วนละเอียดสุด ทั้งสมุทัยทั้งมรรคสัจ เป็นความละเอียดสุดของ ของสัจธรรม ทั้งสี่นี้ ให้ท่านเพ่งฟัง สุด จิตสุดคิดสุดทั้งเหตุสุดทั้งผล ให้ท่านฟังโดยเฉพาะไม่มีใครเลยวันนั้นมีสองต่อสองเท่านั้น แล้วพอจบลงไปแล้ว คำพูดเช่นนี้ ซึ่งท่านเคยติดสอยห้อยตามผมมานี้เป็นเวลานานทั้งอยู่กับหลวงปู่ มั่นพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นของเราทั้งเที่ยวโดยลำพังเช่นอย่างไปเที่ยวด้วยกันเพิ่งกลับมานี่แหละว่า แล้วคำพูดเช่นนี้ผมได้เคยพูดให้ท่านฟังไหม ท่านก็ยอมรับบอกว่าไม่เคยได้ยิน นี่ก็ให้ท่านตั้งใจนะ ถ้าท่านจะตั้งใจอันนี้ไม่ใช่เป็นคำโกหกเป็นคำหลอกลวงเป็นคำถอดออกมาจากหัวใจที่ได้ตะเกียกตะกายมาเต็มกำลังความสามารถทั้งเหตุและผล จึงได้ออกมาได้พูดให้ท่านฟัง นี่เป็นคนแรกที่ได้ระบายให้ฟัง หรือกระซิบให้ฟังเพราะสองสองต่อสองโดยเฉพาะ นี่ นี่อะไรคืออะไรที่พูดเหล่านี้ พูดเพื่อความโอ้อวดท่านทั้งหลายหรือ นี่พูดถึงเรื่องความยืนยันในความจริงทั้งหลายซึ่งมีอยู่ในขันธ์ห้านี้เอง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่คือเครื่องมือเป็นไปได้ทั้งเครื่องมือของธรรม เป็นไปได้ทั้งเครื่องมือของสมุทัยคือกิเลสประเภทต่างๆนี่มันจะสร้างผลประโยชน์ของมันขึ้นมาโดย อาศัย ขันธ์ทั้งห้านี้เป็นเครื่องมือ ธรรมจะสร้าง ผลสร้างประโยชน์เพื่อสังหารกิเลสให้ถึงสมุจเฉทประหารได้แก่มรรคผลนิพพานเต็มภูมิ ก็ต้องอาศัยขันธ์ทั้งห้านี้เป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องยืนยัน เมื่อทราบก็จะทราบอยู่ในวงขันธ์นี้ ซึ่งเป็นสถานที่ พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายทรงรู้ทรงเห็นทรงยืนยันพระองค์ แล้วนำธรรมชาติอันนี้ออกประกาศทำสอนโลกซึ่งไม่มีใครที่จะค้านได้เลยเพราะเป็นความจริงเสมอกันหมดนอกจากไม่รู้ไม่เห็นเท่านั้น ท่านเอานำนำอันนี้ออกไปประกาศสอนโลก ทีนี้เมื่อ ได้ยังสติปัญญาซึ่งเป็นมรรคสัจเข้าไปที่จุดนี้ อันเป็นความจริงด้วยกันจริงต่อจริงเข้าถึงกัน อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทำไมจะไม่ประกาศความบริสุทธิ์ความจริงของตนออกมาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ และยืนยันพูดได้อย่างเต็มปาก รู้ได้เต็มหัวใจเรา นี่แหละเครื่องยืนยันของศาสนาว่าศาสนาจริงขนาดไหน ใครเป็นผู้พาศาสนาทำศาสนาให้จริง ในพุทธศาสนาของเราก็คือองค์ปัจจุบันนี้ได้แก่พระพุทธเจ้าสมณโคดม เป็นผู้ที่รู้จริงเห็นจริงใน ธรรมทั้งหลาย ระหว่างแห่ง ขันธ์กับจิต ซึ่งรวมกันอยู่นี้ หรือตีสัจธรรม ทั้งสี่นี้แตกกระจายออก ให้เห็นอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนแล้ว เปิดเผยมรรคผลนิพพานขึ้นมา ให้เต็มเต็มส่วนได้แก่ความบริสุทธิ์พระทัยความบริสุทธิ์ใจของพระเจ้าและสาวก ขึ้นมาอย่างเต็มภูมินี่แหละเครื่องยืนยันแห่งความเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อความยืนยันแห่งพระพุทธเจ้า ด้วยความบริสุทธิ์ความยืนยันแห่งพระสงฆ์สาวกขึ้นมาปรากฏภายในใจของตนด้วยความบริสุทธิ์แล้ว ประกาศธรรมสอนโลกข้อประกาศได้อย่างเปิดเผยอย่างอาถรรพ์อย่างไม่สะทกสะท้านเพราะเอาความจริงออกประกาศ ไม่ใช่เอาของปลอมออกประกาศทำไมจะ ไม่ประกาศได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทำไมจะไปสะทกสะท้านนี่ละศาสนาเป็นของจริงจริงอย่างนี้ เป็นตัวพยานได้อย่างชัดเจนพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนานเท่าไหร่เจ้าของมีอยู่นี่ เห็นได้อย่างชัดเจนเจ้าของแห่ง เพื่อความเป็นศาสดาและสักขีพยานแห่งความเป็นศาสดาคืออะไร คืออริยสัจสี่ได้แก่มรรคสมุทัยนิโรธมรรคสิ่งเหล่านี้ตั้งอยู่ตรงไหน ตั้งอยู่ในวงขันธ์ห้ากับจิตเป็นตัวประธานไม่นอกเหนือไปจาก ขันธ์เราขันธ์ท่านจิตเราจิตท่านนี่เลยขอให้พิจารณาที่ตรงนี้แล้วจะยืนยันในความเป็นของพระพุทธเจ้าทั้งทั้งหลายกี่ร้อยกี่ล้านพระองค์ก็ตามเถอะจะไม่มีอะไรสงสัย ว่าศาสนานี้คือคือศาสนาที่จริงแท้มีผู้ยืนยันมีผู้เป็นเจ้าของ โดยไม่ต้องสงสัย ไม่ได้มาหลอกกันอย่างเปล่าๆ แล้วพูดเฉพาะวงศาสนาของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธศาสนา เอาสัจธรรมนี้เป็นเครื่องประกาศเป็นเครื่องยืนยัน แห่งความจริงของศาสนาทั้งหลายที่แสดงออกแก่โลกสงสาร เฉพาะอย่างยิ่งแสดงแก่พวกเรา เรามาอยู่กันยังไงทุกวันนี้ ปฏิบัติกันยังไง สัจธรรมนี้ประกาศกลางวันอยู่ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนไม่มีลดมีหย่อนเฉพาะอย่างยิ่งทุกข์กับสมุทัยยสัจ เป็นสิ่งที่ประกาศกลางวันออกหน้าออกตาไม่สะทกสะท้านเพ่นพ่านเต็มวัดเต็มวาเต็มพระเต็มเณร ทำไมจึงไม่เอา สติปัญญาซึ่งเป็นมรรคสัจออกพินิจพิจารณาคลี่คลายขันติความอดความทนทนเพื่ออะไรทนเพื่อต่อสู้กิเลสสังหารกิเลส ด้วยอรรถด้วยธรรมทำไมจึงไม่ออกมาใช้ สติปัญญามีอยู่หุงต้มแกงกินได้หรือบอกแล้วหลายครั้งหลายหน อันนี้ไม่ใช่อาหารประเภทต้มแกงกิน เป็น เครื่องมือสำหรับสังหารกิเลสตัวเป็นภัยต่อจิตใจของพวกเราทั้งหลายเอง ทำไมจึงไม่คิดไม่ค้นขึ้นมา ที่ผมสอนทุกวันนี้เข้าใจว่าผมมาโกหกท่านทั้งหลายอย่างนั้นเหรือ จึงไม่มีใครสนใจ ที่จะเพื่อปฏิบัติ ถ้าสนใจมันก็ควรจะเข้าใจกันบ้างไม่มากก็น้อยไม่ถึงกับจะอกอกจะแตกอย่างที่เป็นอยู่เวลานี้ ผมอดผมทนนะ เข้ามามากตั้งใจมาองค์นั้นก็อยากมาศึกษานี่ก็อยากมาศึกษา มาเกเกกะกะ เก้อเก้อเขินเขิน ลุ่มลุ่มดอนดอน หาความสัตย์ความจริงอะไรก็ไม่ได้เรื่อยๆล่อนล่อนสุดท้ายก็เอาชื่อ สถานที่อยู่และครูบาอาจารย์ไปขายกินนี่อันหนึ่ง ไม่สงสัยเป็นไปได้จริงๆ ทีแรกก็มามุ่งอรรถมุ่งธรรมสุดท้ายกลายเป็นเรื่องโลกเรื่องสงสารเรื่องกิเลสตัณหาไปหมดเลย เรื่องอรรถเรื่องธรรมเลยไม่มี นี่ถ้าไม่คิดแยกแยะจริงๆจะหาเอาตัวไปไม่รอดนะ จะแบกขันธ์ห้าอยู่ด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาแต่ว่าเหมือนโลกทั่วๆไป ไม่มีอะไรแปลกกันเลย ในวงผู้ปฏิบัติเรา ในเวลานี้ก็ยิ่งร่อยหรอลงไปครูบาอาจารย์หลายที่เป็นที่กราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจเรา ได้เคยกราบไหว้บูชาได้เคยเคยได้ยินชื่อยินเสียงของท่านให้เป็นเครื่องอบอุ่นภายในจิตใจก็ร่อยหรอลงไปร่อยหรอลงไป จะไม่มีอะไรเหลือจะแล้วเวลานี้ แล้วเราจะสร้างเนื้อเนื้อสร้างตัวของเราเพื่อเป็นหลักเป็นเกณฑ์ขึ้นไปเพราะอาศัย โอวาทคำสั่งสอนหรือความอบอุ่นจากท่านความพึ่งพิงอาศัยท่านมาเป็นต้นทุนหนุนตนขึ้น สู่ระดับแห่งธรรมอันสูงไปโดยลำดับอันเป็นที่พึ่งของตนได้ที่เรียกว่าอัตตาหิตโนนาโถมันจะไม่ปรากฏบ้างเหรือเวลานี้ มันจะเสร็จสิ้นไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหลือตั้งแต่ร่างของพระของเณร ผ้าเหลืองห่มคลุมอยู่เท่านั้นเหลือ มันจะไม่มีของจริงอะไรติดจิตติดใจบ้างหรือศาสนานี่เป็นโมฆะถึงขนาดนั้นเทียวหรือ เป็นที่สมบูรณ์พูนผลยิ่งอย่างไม่หาประมาณไม่ได้ตั้งแต่กิเลสเต็มหัวใจของพระของเณรของนักปฏิบัติเราเท่านั้นเหรือ เวลานี้คิดให้ดีนะนักปฏิบัติ ถ้าจะตักตวงเอามรรคผลนิพพานด้วยการปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าและเชื่อพระพุทธเจ้าอย่างจริงจัง ว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่องค์ปลอมไม่ใช่ศาสดาปลอม เป็นศาสดาที่จริงแท้แน่นอนแน่นอนไม่สงสัย กิเลสเป็นของปลอมนะ แล้วนี้เราเสกสรรกิเลสขึ้นมาให้เป็นของจริงนะธรรมะกลายเป็นของปลอมขึ้นไป ขึ้นไปหมดซะแล้วเวลานี้จนจะไม่มีธรรมบทใดเข้ามาขัดแย้งเข้ามาต้านทานเข้ามาต่อสู้กับกิเลสพอที่จะเอาตัวของเรารอดไปได้ในวันหนึ่งวันหนึ่งให้มีความสงบเย็นแล้วนะ มันจะมีตั้งแต่ฟืนแต่ไฟเผาจิตเผาใจเราจะว่ายังไง ผมก็ยิ่งอ่อนลงทุกวันทุกวันท่านทั้งหลายก็ทราบอยู่แล้ว หลบหลีกติดตัวไปนี่เพื่ออะไร แต่ก่อนผมก็ไม่หลบไม่หลีก แนะนำสั่งสอนหมู่เพื่อนเต็มสติกำลังความสามารถทั้งประชาชนญาติโยมท่านเองมีมากเท่าไหร่ก็ สอนทุ่มลงไปทุ่มลงไป ขั้นสุดท้ายธาตุขันธ์ก็อย่างที่ว่านั่นแหละเครื่องมือเครื่องมือฟังเลย ค่อยล่อยหลอไปล่อยหลอไป อ่อนลงไปอ่อนลงไป จนกระทั่งมันจะไปจริงๆผมก็เคยพูดให้หมู่เพื่อนฟัง ความที่สงสารหมู่เพื่อนไม่อยากจะพูดอะไรให้กระทบกระเทือนจิตใจผมก็เคยรักษาเต็มเม็ดเต็มหน่วยดังที่คราวที่ผ่านมาแล้วนี้เกือบไปจริงๆแล้ว ยังเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ โรคหัวใจกับโรคอะไรมันหอบ ที่มันบวกกันเข้า ถึงเจ้าของได้กำหนดเอง นู่น แล้วถ้าหากว่ายาไม่ถูกนี่ก็เป็นจริงๆแหละ ป่านนี้ไปแล้วไม่เหลือ เพราะได้คิดได้คาดมาแล้วไม่เคยผิด นี่เรื่องธาตุเรื่องขันธ์ของเจ้าของทุก เกิดขึ้นในเจ้าของในขันธ์เจ้าของกำหนดกันอยู่ต่อสู้กันอยู่รับหรือยับยั้งกันอยู่ ทำไมมันจะไม่รู้ สิ่งเหล่านี้มันหนักมันเบาขนาดไหนเคย ยับยั้งกัน เคยล้างกันเอาไว้ ก็เคยมานานมานานแล้ว แล้วบทเวลามันหนักเข้าหนักเข้ามันจะสู้กันไม่ไหวนี่ก็ได้วิตกวิจารณ์ซะมากมาย ไม่อยากจะพูดให้หมู่ให้เพื่อนฟังมันจะกระทบกระเทือนเพราะไม่มีอะไรเป็นผลเป็นประโยชน์เกิดขึ้นจากการพูดให้หมู่เพื่อนฟังเลย หากจะแยบบ้างก็เป็นบางองค์ นิดหน่อย เท่านั้นนอกจากจะดูอากัปกิริยาหรืออาการที่เคลื่อนไหวไปมาเท่านั้น มันหนักขนาดนั้นก็ก็ได้เป็นแล้วนี่ให้เห็นแล้วนะแต่ก่อนผมก็ไม่เคยเป็น โรคหัวใจก็เคยเป็นมานาน แม้จะว่าเป็นโรคที่ตายง่ายก็ตาม แต่ก็พอทำเนา พอยับยั้งกันได้พอโรค อะไรพูดไม่ถูก แต่มันก็เป็นขึ้นมาชัดๆเนี่ย ที่อย่างที่ว่าเล่าให้ฟัง เหมือนกับโรคหอบ เหมือนกับโรคจะมันจะพาให้ชักให้ สลบไปในขณะนั้น โรคสะอึกหรือโรคอะไร พูดไม่ถูก แต่ไม่ใช่สะอึกเหมือนอย่างเราสะอึกนะ พอมันเป็นขึ้นมาแล้วมันกัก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 มันไปเลย นี่สู้กันก็สู้ นี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นโรคหัวใจผมนี่ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมได้เคยเล่าให้ฟังแล้วว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่คราวถ่ายท้องอยู่หนองผือ นั่นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโรคหัวใจเพียง เก้าสิบแปด เท่านั้น ยังไม่ถึง เก้าสิบเก้า แต่คราวนี้ถึงไปแล้ว นั่นจึงได้อดจึงอดไม่ได้ ว่าที่เรา อดไม่ได้ที่เราจะวิตกวิจารณ์กับเรา คำว่าวิตกวิจารณ์กับเราก็คือกับหมู่กับคณะนั่นเองไม่ใช่อะไรขันธ์นั้นนี่เราใช้เพื่อหมู่เพื่อคณะเราไม่ได้ใช้เพื่อเรา จึงได้วิตกวิจารณ์อ๋อถ้าลงขนาดนี้แล้วเรานี่จะไม่เลยเจ็ดวันนะ จะต้องไปแน่ๆเพราะมันรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวันล้างกันไว้ล้างไว้เมื่อมันเหลือกำลังแล้วมันต้องปล่อย ท่านพระพุทธเจ้าก็ยังนิพพานจะว่าไงเราหนูเพียงตัวหนึ่งเท่านั้น มันจะไปวิเศษวิโสเกินพระพุทธเจ้ามาจากไหนพอที่จะค้ำโลกอยู่ได้ไม่ต้องตาย นี่ที่ว่ามัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นยังไงตั้งแต่ก่อนเราทราบตั้งแต่โลกกันอื่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นโลกอันนี้พอมันหอบเข้าไปเต็มที่มัน เหมือนกับมันชักไปเลย ชักไปชักไปลมหายใจนี่หมดขึ้นข้างบน หายไปข้างบนหมด เงียบนั่น เหลือแต่ความรู้ เวทนาดับหมดเช่นเดียวกับที่ว่าถ่ายท้องถึง อาเจียนถ่ายท้องยี่สิบห้าหนอาเจียนสองหนนั่นแหละ ดับหมด เหลือแต่ความรู้ล้วนๆเท่านั้นไม่มีอะไรปรากฏ แข้งขาอวัยวะทุกส่วนเป็นเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนไม่มีความรู้สึกอะไรเวทนาอะไรดับหมด เหลือแต่ความรู้เท่านั้น นั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็มาเป็นแล้ว ถ้าหากว่ายานี้ไม่ไม่ทัน ไม่ถูกกับยาหมอจีนนี่ต้องไปแน่ๆไม่สงสัย นี่ถึงเพราะมันถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนื่องจากโรคไอ้ ที่ว่าหอบนี่เข้าไปบวกกับโรคหัวใจ พอมันขึ้นถึงขีดแล้วลมลมหายใจนี้ดับเงียบไปเลย มันเหลือตั้งแต่ความรู้ไม่ดับมันที่ความรู้ยังไม่ออกล้างความรู้นั้นไว้ไม่ให้ออกบังคับเอาไว้ ส่วนลมหายใจนั้นหมดไปแล้วแต่ความรู้ยังไม่หมดมี บังคับมันไว้ไม่ให้ออกไม่ให้ขึ้นไม่ให้ลงไปไหนให้ให้รู้อยู่กับรู้ บังคับไว้ แล้วในขณะที่บังคับไว้นั้นทุกขเวทนาหายหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย ร่างกายทุกส่วนเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืน นี่สักแต่ว่ารู้มันบังคับกันไว้นั้น ไม่พอนานไม่นานนักก็ ลมหายใจก็ค่อยแสดงขึ้นมานิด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 ทั้งๆที่มันหมดไปแล้วนะ ถ้าธรรมดามันก็ไปเลย เพราะคนนั้นต้องตื่นเต้นเวลามันเป็นถึงขนาดนั้นแล้วตื่นเต้นหาสติสตังมาได้ต้องปล่อยเลยความรู้มันก็ออกไปในขณะนั้นไปเลยเจ้าของก็ไม่รู้ แต่นี่สาธุไม่ได้อวดมันรู้ดิ อะไรอะไรหมดไปหมดไปมันรู้หมดแต่ความรู้มันไม่หมดนี่มันรู้อยู่นี่ก็ต้องอาศัยนี่บังคับไว้ ไม่ให้มันออก บังคับไว้ในภายในตัวนี่ ไม่นานนักก็ค่อยลมหายใจค่อยปรากฏ ขึ้นมานิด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  บังคับกันไว้ตรงนั้น ไม่คิดไม่ปรุงปล่อยมันค่อยแสดงขึ้นมาตอนที่มันลมหมดลมหายใจนั้นนั่นแหละเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอนานเข้านานเข้า พอสมควรแล้วลมหายใจค่อยแสดงขึ้นมานั่นย้อนเข้ามา เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเวทนาความอ่อน เพลียทั้งหลายก็ค่อยปรากฏขึ้นพร้อมกันกับลมหายใจค่อยแสดงขึ้นมา นี่นี่โรคหัวใจนี่ได้ปรากฏถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว นี่ก็ล้างไว้ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อหมู่เพื่อคณะลำพังผมเองผมไม่ได้เสียดายอะไรนี่ ผมไม่ได้คุยนี่ พูดทำทุกบททุกบาทผมไม่มาโกหกหมู่เพื่อนผมพูดเต็มอกเต็มใจพูดพูดด้วยความสัตย์ความจริงเจ้าของโดยไม่ต้องโดยไม่มีอะไรสงสัย แล้วก็พูดด้วยความเมตตาสงสารหมู่เพื่อน เดี๋ยวควรจะตั้งอกตั้งใจไงให้ตั้ง เวลาที่แนะนำสั่งสอนอยู่อยู่นี่ที่ฟังก็ฟัง จะจริงจะจังขนาดไหนเอาตายแล้วมีใครสอนนะนี่นี่สอนไม่ได้คนตายแล้วเจ้าของก็ตายแล้วสอนไม่ได้คนใดก็ตามตายแล้วฟังไม่ได้สอนไม่ได้เหมือนกัน นี่ก็คือความจริงอันหนึ่งมันเห็นชัดๆอยู่ในธาตุในขันธ์ของเรา ถ้าจิตไม่ได้อบรมสั่งสอนเจ้าของไม่ได้อบรมเจ้าของไปแล้วจะเป็นยังไง ตายแล้วมันก็เหมือนหนูตัวหนึ่งตายไม่เกิดประโยชน์อะไร มนุษย์ก็ว่าเฉยๆให้ชื่อกันว่ามนุษย์มนุษย์ ตายเฉยๆ ความมีสติสตังความเป็นหลักเป็นเกณฑ์หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้มันเท่ากันกับสัตว์นั่นแหละถ้าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมใครจะว่าดีว่าเลิศว่าประเสริฐก็ตามแต่มันมีตั้งแต่ลมปากทั้งนั้นแหละถ้าลงไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจของเจ้าของให้ดีตามอรรถตามธรรมคนเราดีตามธรรมดีด้วยธรรมดีด้วยการฝึกการฝนการอบรมจะดีมากดีน้อยดีด้วยเหตุนี้ไม่ใช่ดีด้วยชื่อด้วยเสียงด้วยจิตที่ศัพท์กิตติคุณที่ล่ำลือกัน ลั่นไปเฉยนั่นเป็นลมปากมันไม่เกิดประโยชน์อะไรแหละ อืม แต่ว่ามันเป็นในภายในจิตในใจฝึกฝนอบรมเจ้าของให้มันจริงมันจังสิให้มันเห็นให้มันเรื่องตายเห็นตั้งแต่ยังไม่ตาย รู้กลมายาของการตายให้มันรู้รู้ตั้งแต่ยังไม่ตาย ไม่สะทกสะท้านถ้าลงรู้ขนาดนั้นแล้วตายก็ตายเถอะ อืม มีแต่เพียงว่าเปลี่ยนสภาพของธาตุของขันธ์สลายตัวลงไปเท่านั้นธรรมชาติที่รู้ไม่มีอะไรเกี่ยวอะไรเกาะมันไม่ใช่ธาตุไม่ใช่ขันธ์อันนี้ไม่ใช่สมมุติอันนี้มันจะมาเกี่ยวเกาะกันอะไรมีส่วนเกี่ยวเกาะมีส่วน ข้องให้ได้ดีได้เสียใจดีใจเสียใจให้ได้ให้เสีย ต่อกันยังไงมันไม่มี ถ้าลงถึงความบริสุทธิ์ล้วนๆท่านเรียกว่าวิมุตติวิมุตติมันเกี่ยวกับสมมุติอะไรกัน เหล่านี้เป็นเรื่องของสมมุติเท่านั้นที่แสดงตัวที่ว่าได้ว่าเสียว่าล่มว่าจมว่าเป็นว่าตายนี่ ว่าทุกข์ว่ายากว่าลำบากว่าทรมานอะไรนี้มันเรื่องสมมุติทั้งมวลเป็นเรื่องของขันธ์แสดงตัว เรื่องของจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆแล้วมีอะไรมาแสดง นั่นนะพระพุทธเจ้าท่านทรงสมบัติอันนั้นนะสาวกอรหันต์ท่านทรงสมบัติอันนั้น ไว้ ทำไมทรงแต่ขี้หมูราขี้หมาแห้งเต็มหัวใจเหมือนอย่างพวกเรา ซึ่งเต็มไปด้วยความขี้เกียจขี้คร้านจะชำระออกก็กลัวมันจะ ไม่พอกหัวใจอยู่นั้นตลอดไปก็ขี้เกียจนอนกอดกันอยู่นั่น ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ตั้งใจเพื่อปฏิบัติเนี่ย ทำมีอยู่สิ่งที่จะฟอกที่ชำระสะสางสิ่งที่จะปราบสิ่งที่ชั่วช้าละมกทั้งหลายมีอยู่ในสัจธรรมอันเดียวกันน่ะ หัวใจเรานั้นน่ะเป็นที่รวมแห่งสัจธรรมทั้งสี่ ทุกสมุทัย นี่ ตัวทำลาย สมุทัยเป็นตัวก่อเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาทำลาย มรรคเป็นตัวก่อเหตุให้ นิโรธเกิดขึ้นมาปราบทุกข์ทั้งหลายให้เรียบราบไปจากจิตใจ นี่นี่กิริยาทั้งสี่อย่างนี้เรียกว่ากิริยา ความบริสุทธิ์ไม่ใช่กิริยา คือจิตที่บริสุทธิ์ นี่ได้สอนมาเต็ม สติกำลังความสามารถจะมาทราบจะสอนอะไรอีกแต่ทุกวันนี้เลยประกาศเขาก็ได้แนะนำสั่งสอนหมู่เพื่อนและอบรมอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ดูสิ เดี๋ยวอยู่แต่ลำพังเจ้าของมันก็จะตายอยู่แล้วเนี่ยหลบนู่นซ่อนนี้ไป ซึ่งไม่เคยเป็นก็เป็นแล้วนี่ ที่ไหนที่สะดวกสบาย ตามเรื่องอัธยาศัยตามธาตุตามขันธ์ไม่มีอะไรกวนก็ไปเท่านั้นจะว่าไงพอสอนก็สอนมากต่อมากแล้ว อยู่ได้ก็อยู่ไปมันหากว่ามันไม่ไหวจริงๆก็ สลัดขณะเดียวเท่านั้นมันก็ยากอะไร ของนี้ไม่ใช่เป็นของยากดินน้ำลมไฟมันเป็นของมันอยู่แล้วยากมันอะไร หวงมันหาอะไร อะไรเป็นความดีความดีที่ใจเป็นสาระแก่นสารของตนพยุงตนให้เข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองถึงความพ้นทุกข์นั่นแหละให้ขมักเขม้นให้อุตสาห์พยายาม อย่ามาถึงมาหวงตั้งแต่ความขี้เกียจขี้คร้านความอ่อนแอแท้ท้อแท้เหลวไหลนี้ซึ่งเคยแบก ฝังจมมากับภพกับชาติกับจิตกับใจดวงหมุนเวียนนี้ตลอดเวลาอยู่แล้ว สงสัยมันอะไรว่ามันจะพาเราดิบดีเราวิเศษวิโสอะไรจากสิ่งเหล่านี้ นี่จะมันพาให้จมมาเรื่อยๆอย่างนี้ทำเท่านั้น ที่จะพาคนให้มี ความเจริญรุ่งเรือง ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเชื่อใคร นี่แหละที่กล่าวถึงเรื่องศาสนาองค์เอกศาสดาองค์เอกอยู่ในวงขันเนี่ย ให้เห็นนี่ชัดๆเลยเถอะไม่สงสัยสงสัยอะไรสงสัยพระพุทธเจ้า เนี่ยเป็นเครื่องประกาศให้รู้พระพุทธเจ้าให้เห็นพระพุทธเจ้าให้เชื่อพระพุทธเจ้า ตรงนี้น่ะ สัจธรรมทั้งสี่นี่น่ะเอาเรียนลงไปอยู่ในวงขันนี่ เมื่อเห็นอันนี้รู้นี้แล้วจะไม่สงสัยพระพุทธเจ้า สันติติโกสันติติโกจะประกาศ กังวานขึ้นมาที่นี่จนสุดขีดของสันติติโก จะไม่นอกเหนือไปจากนี้เลย นี่กำลังไหลกันมามากต่อมากทำไงตั้งสี่สิบกว่า ตั้งอกตั้งใจเพื่อปฏิบัตินะจะมาเหลวๆไหลๆนะให้หนักอกหนักใจ ไม่ว่าชาติชั้นวรรณะใดล่ะมันกิเลสเต็มหัวใจด้วยกันอย่ามายึดมาถืออย่ามาสำคัญมั่นหมายว่าเป็นชาตินั้นสูงชาตินี้สูงชั้นนั้นสูงชั้นนี้สูงอย่าให้กิเลสมันหลอกไปนะ อืมชาตินั้นสูงชั้นนี้สูงยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โต แล้วจะก้าวขาไม่ออกมันหนักยศ อืมมันหนักความสำคัญนั่นน่ะคือกิเลสหลอกคนให้รู้ เอามันพังลงไปในหัวใจมันเป็นไร ถ้ากิเลสพังหัวใจไม่เสกสรรมันก็วิเศษเองอ่ะมันวิเศษในหัวใจยาวิเศษด้วยความเสกสรรปั้นยอเถอะไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งนั้นน่ะ ชาติไหนก็ชาติกิเลส บังคับหัวใจกิเลสหุ้มห่อที่หัวใจ จะต้องได้แก้ได้ไขได้ถอดได้ถอนด้วยกันเพราะฉะนั้นเวลามาถึงกันแล้วให้ สัพเพสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดเจ็บเจ็บตายให้มีความสนิทสนมกลมกลืนกัน ด้วยอรรถด้วยธรรมด้วยเหตุด้วยผลซึ่งเป็นข้ออรรถข้อธรรม และจะอยู่ด้วยกันเป็นผาสุกอย่ามา มีเขี้ยวมีเขาเหมือนสุนัข มา เห่ามากัดกันมันใช่ไม่ได้ในวงศาสนาวงพระวงเณรวงผู้ปฏิบัติมาแสดงอาการอย่างนี้เลวที่สุดเลยเลวที่สุดเราสลดสังเวชมากนะ เพราะงั้นรายใดที่ปรากฏขึ้นมาจึงไล่ออกเลย ไม่อยู่ ผลทำไมเป็นอย่างนี้สอนขึ้นมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยสอนแทบล้มแทบตายผลเวลาแสดงมาทำไมมันเป็นอย่างนี้นี่ มันน่าสลดสังเวชจะตายไปเนี่ย ต่อไปนี้ท่านปัญญาอธิบายให้ เณรสามเณรนั่นฟังนะ อยู่ว่าไง รู้เรื่องรู้ราวบ้างอะไรก็ไม่รู้เนี่ย